หากจะพูดถึงภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดในโลก หนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นสึนามิ คลื่นใหญ่ที่จะซัดทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามินั้นก็มีหลายปัจจัยเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว หรือแม้กระทั่งอุกกาบาตชนโลก ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิได้เหมือนกัน และสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเหตุการณ์สึนามิถล่มโลกที่มีความร้ายแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบเจอ ซึ่งก่อนจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ วันที่ สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก อ่าวอิเซะประเทศญี่ปุ่น ย้อนไป ห้าร้อย กว่าปีก่อน ณ อ่าวอิเซะของประเทศญี่ปุ่น ได้เกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรง แปดจุดสอง แมกนิจูด ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มอ่าวอิเซะ ซึ่งได้สร้างความเสียหายให้แก่เมืองนากาฮามะไปครึ่งเมืองกันเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง แปดพัน กว่ารายเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ หมู่เกาะริวกิวของประเทศญี่ปุ่น คลื่นยักษ์ที่สูงกว่า สิบ เมตรนี้เกิดขึ้นที่หมู่เกาะริวกิว ซึ่งในตอนนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวที่มีขนาด เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูด ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมตร ซัดถล่มหมู่เกาะริวกิว และหมู่เกาะใกล้เคียงจนพินาศ แต่เกาะที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดนั้นก็คือเกาะอิชิงากิ และเกาะมิยาโกะ มีบ้านเรือนกว่า สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลังได้รับความเสียหาย และมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รายกันเลยทีเดียว วันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ณ ตอนเหนือของประเทศชิลี หนึ่งในเหตุการณ์สึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ตอนเหนือของประเทศชิลี ซึ่งมีความรุนแรงถึง แปดจุดห้า แมกนิจูด ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณท่าเรือเมืองเอริกา ส่งผลทำให้แรงสั่นสะเทือนนี้ไปไกลถึงประเทศอื่นๆที่อยู่ตามวงแหวนไฟ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดสึนามิที่มีความสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตร และมันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า สองหมื่นห้าพัน รายกันเลยทีเดียว วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ชายฝั่งซันริคุของประเทศญี่ปุ่น คลื่นยักษ์เกิดขึ้นบริเวณนอกชายฝั่งอ่าวซันริคุของประเทศญี่ปุ่น เมื่อคลื่นยักษ์สึนามิที่สูง สามสิบแปดจุดสอง เมตร ซัดถล่มชายฝั่ง สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนที่อยู่แถวนั้นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลัง และผู้คนอีกกว่า สองหมื่นสองพัน ชีวิตต้องตายลงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด นันไคโด ประเทศญี่ปุ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสี่ แมกนิจูด แรงสั่นสะเทือนเขย่าพื้นที่ในบริเวณนั้น จนทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูงถึง ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งได้ถาโถมเข้ามาทางชายฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่น ทั้งคิวชู ชิโกกุ ฮงชิน และโอซาก้าได้รับความเสียหาย ส่งผลให้บ้านเรือนกว่า สามหมื่น หลังคาเรือนได้รับความเสียหาย และต่อมาเมื่อช่วงเย็นของวันนั้นนั่นเอง ก็ได้เกิดคลื่นยักษ์ระลอกใหม่ซัดเข้ามาอีกหลายสิบลูก ทำให้เกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่องนั่นเอง วันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทะเลเอนชูนาดะ ประเทศญี่ปุ่น คลื่นสึนามิที่สูงถึง สิบเจ็ด เมตรนี้เข้าพัดถล่มชายฝั่งคีอิ มิคาวะ ซูรุกุ อิซุ และซากามิ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก และความรุนแรงของคลื่นยักษ์นี้ยังส่งผลทำให้น้ำทะเลท่วมเข้าไปในทะเลสาบฮามานะ ในจังหวัดชิซุโอกะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นทะเลสาบแห่งนี้จะแยกน้ำทะเลกับน้ำจืดอย่างชัดเจน ซึ่งสรุปแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามหมื่นหนึ่งพัน รายกันเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ณ ภูเขาไฟกรากาตัวของประเทศอินโดนีเซีย นี่คือเหตุการณ์สึนามิถล่มโลกที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ภูเขาไฟกรากาตัวของอินโดนีเซียได้เกิดระเบิดขึ้น ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูง สามสิบเจ็ด เมตร ซัดถล่มเมืองจนพินาศ ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่หมื่น กว่ารายเลยทีเดียว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ณ กรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า แมกนิจูด ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์ สาม ลูก พัดเข้าหมู่บ้าน และชายฝั่งหลายแห่งที่อยู่ทางตะวันตกของโปรตุเกสและสเปนใต้ เกิดคลื่นยักษ์ที่สูงกว่า สามสิบ เมตร ความแรงของคลื่นพัดไปถึงอ่าวคาลิสเลของประเทศบาเบโด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้คนทั้งในโปรตุเกส สเปน และโมร็อกโกเสียชีวิตกว่า หกหมื่น กว่ารายเลยทีเดียว วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด ชายฝั่งแปซิฟิก โทโฮกุ ประเทศญี่ปุ่น เกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงถึง เก้า แมกนิจูด ซึ่งเกิดขึ้นที่ระดับความลึก ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร ส่งผลทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่มีความสูงประมาณ สิบ เมตร และมีความเร็วถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซัดถล่มชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย แต่มันไม่ได้จบแค่นี้ แผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังส่งผลทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ฟุกุชิมะไดอิจิถล่ม ซึ่งทำให้แกนปฏิกรณ์ละลาย ทำให้มีการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสี ทำให้มีผู้คนกว่า สี่แสนห้าหมื่นสองพัน คนต้องอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนนั่นเอง วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันสี่ เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย แผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงมากถึง เก้าจุดหนึ่ง แมกนิจูดนี้ เกิดขึ้นที่นอกชายฝั่งของเกาะสุมาตรา ในระดับความลึก สามสิบ เมตร ส่งผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูงถึง ห้าสิบ เมตรเลยทีเดียว ซึ่งซัดถล่มทุกอย่างจนพินาศในรัศมี หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งมันซัดขึ้นมาบนชายฝั่งของอินโดนีเซียถึง ห้า กิโลเมตร ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียว ซึ่งส่งผลให้หลายๆประเทศได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ศรีลังกา อินเดีย รวมไปถึงประเทศไทยเราด้วย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ สิบ คลื่นยักษ์สึนามิที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.